วันที่ 15 พฤษภา นี่ก็เวลาบ่ายโมงแล้ว ทยอยมา เทแผงที่ 28 29 จิตอาสารู้สึกว่ายังมาไม่ครบ ใกล้จะครึ่งแล้ว ใกล้จะครึ่งแล้ว เหลืออีกสองสามช่อง ครึ่งทาง วันนี้วันที่ 17 ฝนตกไม่ได้ทำงาน พอวันที่ 18 วันนี้ได้เท แผงที่ 30 31 นะ อากาศดีอยู่วันนี้ ฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตก เลยต้องหยุดงานกัน วันที่ 21 พฤษภาแล้ว รู้สึกว่าฝนจะเริ่มตกชุก เดี๋ยวติดต่อกันทุกวัน งานก็ไม่ค่อยได้ทำ 3 วันแล้วจึงค่อยได้เท ตั้งแต่วันที่ 18 นี่วันที่ 21 3 วัน ระยะทางถึงต้นไม้ต้นนี้นะ หลังซาเล้งถึงจะครึ่ง ยังไม่ครึ่งทางเลย